ที่เทศบาลตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาจัดกิจกรรมวิ่งบ้านปงครอสคันทรี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีการออกร้านจำหน่ายผลผลิตจากอะโวคาโดและของดีตำบลบ้านปงด้วยค่ะ ที่ลานสนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จัดกิจกรรมวิ่งบ้านปงครอสคันทรี สองพันยี่สิบสาม พร้อมมีการออกร้านจำหน่ายผลผลิตจากอะโวคาโดและของดีตำบลบ้านปง เพื่อส่งเสริมผลผลิตอะโวคาโดและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยมีนักวิ่งเข้าร่วมแข่งขันจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คน แบ่งเป็นระยะ สิบสอง กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตร โดยวิ่งผ่านเส้นทางในชุมชนและเส้นทางตามธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้ที่เข้าเส้นชัยจะได้รับอะโวคาโดคนละ หนึ่ง กิโลกรัม เป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมเกษตรกรในการจำหน่ายผลผลิตค่ะ
ที่บอกว่าคนละหนึ่งกิโลกรัมนี่ก็คือเข้าเส้นชัยได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็แจกกันไปนะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการแข่งขันควบคุมม้าครับ โดยมีนักแข่งม้าเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ แบ่งเป็นระยะ สิบห้า กิโลเมตร ให้ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที การเต้นของหัวใจม้าให้อยู่ใน ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ โดยที่ผู้ควบคุมม้าเนี่ยให้เหนื่อยน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ